ตาที่ธีรพรคลินิก ล็อกสามจุด ดูดไขมันกรีดสั้นหายไว ทำเสร็จกลับบ้านได้เลยค่ะ
เห็นรีวิวตาสองชั้นของเขาแล้วแบบชอบเห็นว่าแผลมันเล็ก แล้วตอนนี้พลอยก็ทำตาสองชั้นได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ
มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ เวลาเดิน เวลามองใคร เวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ย แต่งหน้าก็ทำให้ง่ายขึ้นเยอะค่ะ เพราะแต่ก่อนเราตาชั้นเดียวใช่ไหมคะ เวลาทาอะไรลงไปนี่มันก็จะตกหมดเลย ตกลงข้างล่าง แต่พอเรามีตาสองชั้นเนี่ย มันก็ดูสวยดูปังมากขึ้น
หลังจากทำมาแล้วรู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากเลยค่ะ ก็คือปกติต้องใช้เวลาในการแต่งหน้าประมาณชั่วโมงหนึ่งตอนนี้ก็ลดเหลือครึ่งชั่วโมง แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการต้องไปซื้อสติกเกอร์ติดตาสองชั้น ก็เลยแบบอยากจะแบบทำไปเลยดีกว่าจบปัญหาทุกอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ได้สวยในวันที่เราไม่แต่งหน้าด้วยนะคะ
ที่เนี่ยได้ได้รับมาตรฐานทุกอย่างคลินิกสะอาดคุณหมอเก่งจริงๆไปดูอ่าประวัติของคุณหมอทุกคนคือไอซ์ศึกษามาดีมากๆเลยค่ะแล้วก็พอดูราคาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มอะแนะนำเลยว่าธีรพรคลินิกค่ะคือแบบโอ๊ยฉันดีใจว่าฉันไม่ต้องมาทำที่เกาหลีแล้วอะฉันเอาเงินมาลงทุนที่เนี่ยมันดีกว่าเยอะเลย
แล้วก่อนหน้าที่จะทำก็คือศึกษามาหลายที่ค่ะ คือสไตล์ของคุณหมอเวลาทำเนี่ยทำออกมาแล้วมันจะได้ตาที่ดูแบ๊วๆแล้วก็เด็กๆทำให้เราดูสวยแล้วก็หน้าเด็กลง แล้วเราชอบสไตล์นี้ เพราะว่าที่นี่มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายท่าน ซึ่งจะเชี่ยวชาญในลักษณะต่างๆของคนที่มีปัญหา
ค่ะเมื่อก่อนนี่ถ่ายมาร้อยรูปแทบจะลงได้รูปเดียวเดี๋ยวนี้นี่แบบรูปเยอะค่ะก็สำหรับสาวๆคนไหนที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในตาของตัวเองนะคะก็ลองเข้ามาปรึกษาที่ธีรพรได้ค่ะเพราะว่าเขา consult ได้อย่างแบบเคลียร์ทุกปัญหาที่เราสงสัยแล้วก็ทำให้เรามีความมั่นใจว่าคุณหมอเนี่ยเก่งจริงๆค่ะ
ขอเสริมนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยได้ไปนั่งฟังด้วยทุกทุกคำพูดที่ถามอะมันทำให้เคลียร์แล้วรู้สึกว่าเราเชื่อมั่นนะคะอยากให้ลูกคือลูกสาวเราทำได้เนี่ยมีใครๆที่อยากมีตาหวานๆแนะนำที่นี่เลยนะคะแผลเนี่ยคือแทบจะไม่เห็นนะบวมน้อยมากๆแล้วก็สวยเป็นธรรมชาติจริงๆค่ะ